ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะจ๊ะในช่อง Farpond Channel เย้วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาทำคลิป <coughs> ติดคอสามสองหนึ่งเริ่มใหม่ วันนี้นะคะทุกคนฟ้าจะมาทำคลิปกินของกินในเซเว่นนะจ๊ะ ซึ่งอยากรู้ใช่ไหมคะว่าฟ้าเอาอะไรมากินนะคะไปมาดูดีกว่าจ้า อย่างแรกเลยนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะละลายนะจ๊ะ นี่เป็นไอติมรสใหม่ เป็นรสโยเกิร์ตสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้สตรอเบอรี่สิเออ
Okay.
อันนี้นะคะเขาบอกว่า แปดสิบ แคลอรี่เองนะ มันถูกใจสำหรับคนที่ลดน้ำหนักมากๆเลยนะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้ห้องนี้อากาศร้อนมาก ดูจากหน้าฟ้าแล้วเนาะ คือแบบมันไม่มีลม ไม่มีแอร์ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมาดับกระหายความร้อนกับไอติมกันนั่นเองเนาะ นี่เลยค่ะทุกคน โอ้ยหอมมาก สีสันคือแบบน่ารับทานมากเลยจ้ะ มาลองรับประทานกันดีกว่า อืมเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีความเป็นกลิ่นของโยเกิร์ตชัดเจนมาก ซึ่งถูกใจมาก กลิ่นสตรอเบอรี่ก็ดีเฮ้ยชอบอ่ะ อืม ดีเลย ดีเลย ดีมากๆด้วยทุกคน อร่อยอ่ะ ใครที่ชอบกินไอติมรสโยเกิร์ตที่เป็นแบบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตอย่างเงี้ย ไม่ควรพลาด เพราะว่ามันอร่อยจริง very good ให้เลยกินแล้วมันดีต่อใจ เพราะว่าไม่อ้วน โอเคทุกคนมากินชิ้นต่อไปกันดีกว่าจ้ะ นี่คือเบนโตะรสชีสนะจ๊ะ อ่ะ ครั้งที่แล้วฟารีวิวเบนโตะรสต้มยำไป ซึ่งเราไม่เห็นเบนโตะรสนี้ไง แล้วเบนโตะรสนี้เขามาเหมือนกันไง เออ ก็เลยแบบสักหน่อยไหม ต้องสักหน่อยเนาะ อันนี้เป็นรสบาร์บีคิวชีสสิ มารสชีสอะไรวะ โอ๊ยตายแล้วสมองสมองไม่ไหวแล้วนะ บาร์บีคิวชีสเองนะคะ น่ารับทานมาก สีเหลืองสดใสสวยงามสง่านะจ๊ะ แกะแล้วก็มาเริ่มลองชิมกันบ้างดีกว่าเนาะ เอาความจริงป่ะ ไม่เคยแกะเบนโตะได้สวยเลยอะ เบนโตะรสนี้นะคะ เขาก็จะมากับนี่เลยฟรีเครื่องปรุงเพิ่มความจัดจ้านนะคะ เออ น่ารับทานไหมน่ารับทานเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ ใครที่ชอบทานเบนโตะแล้วแบบว่าเอากรอบๆ อันนี้คือแบบกรอบถึงใจแน่นอนนะจ๊ะ หรือใครที่ชอบทานทาโร่นะคะ ที่แบบว่ากรอบๆแนะนำเลยอันนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นเบนโตะในรูปแบบของเส้น ซึ่งจริงๆมันต้องเส้นยาวกว่านี้ เส้นนี้ยาวขึ้นมาหน่อยแล้วกันเนาะ นี่ควรจะเป็นเส้นที่ยาวกว่านี้นะคะ แต่มันหักเฉยๆเนาะ รสชาติคือ ไม่ทานเผ็ดก็ทานได้แต่อันสีแดงอ่ะคือยังไม่ทันปรุงก็มีรสชาติของความเผ็ดมาบ้างนิดหน่อยแต่ไม่ได้เผ็ดจัดจ้านขนาดนั้นแต่ว่าถ้าสีแดงใส่เครื่องปรุงรสเข้าไปปุ๊บมีความเผ็ดมากๆนะจ๊ะซึ่งฟ้าเป็นคนทานเผ็ดยังว่าเผ็ดเลยอันนี้ไม่มีความเผ็ดเลยแล้วหอมกลิ่นบาร์บีคิวมากเช่นเดิมเขามากับนี่ทุกคนมาเพิ่มความจัดจ้านกันดีกว่านะจ๊ะผงปรุงรสกับผงพริกนั่นเองเนาะเราก็จะเทลงไปเลยนะจ๊ะแล้วเราก็ปิดฝา เขย่า อย่าเขย่าแล้วทุกคนเดี๋ยวมันจะแตกหมด เขย่าเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนเนาะก็เป็นทาโร่เหมือนเดิมอ้าวไม่ใช่ทาโร่สิเป็นเบนโตะเหมือนเดิมนะจ๊ะอ่ะ
Okay.
ชิม ในส่วนตัวนะจะใส่หรือไม่ใส่รสชาติก็เหมือนเดิมอาจจะมีความเผ็ดขึ้นมาบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับเผ็ดมาก เหมาะสำหรับคนที่ไม่ทานเผ็ดดีทุกคนดีรสชาตินี่คือโอเคเลยเป็นเบนโตะปลาเส้นอบกรอบนั่นเองนะอย่าลืมลองซื้อทานกันนะจ๊ะต่อไปอย่างสุดท้ายอันนี้คือฟ้าเพิ่งเคยเห็นนะจ๊ะ นี่เลยค่ะทุกคนอันนี้เขาเป็นเค้กนุ่มหน้าเนยเชดด้าชีสเฮ้ย ใครที่เป็นสาวกชีสคือไม่ควรพลาดบอกเลยว่าสำหรับฟ้าเองนั้นยังตกใจตะลึงตึงตึงอยู่เลยว่าชีสมันอยู่ในขนมแล้วมันจะอร่อยโอคือฟ้าเห็นฟ้าต้องแบบรีบหยิบเลยเพราะว่าแบบน่าสนใจมากทุกคนดูดิ แล้วเค้กเขามีความรู้สึกว่ามันน่าจะนุ่มน่าดูแล้วมาแกะแล้วก็มาลองชิมกันดีกว่าเนาะกลิ่นหอมมากกลิ่นเหมือนเป็นกลิ่นวานิลาแล้วก็มีความเค็มๆหน่อยอ่ะคือแบบกลิ่นหอมมากเอาละค่ะทุกคนเรามาเริ่มลองชิมกันดีกว่าเนาะ ชิ้นนี้ละกัน นี่เลยทุกคน อ๋อกลิ่นดีต่อใจ อืมอืม อร่อยเฮ้ยถูกใจเลยอะทุกคนคือเป็นหยีเว้ยรสชาติของเค้กเขาอะมันจะหอมกลิ่นแบบวานิลาวานิลาหน่อยใช่ปะไอที่มันเป็นแบบขาวๆตรงนี้ทุกคนมันเป็นเนยซึ่งมันเป็นแบบว่าเนยที่ตีกับน้ำตาลแล้วตีไม่แตกมากอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบเนยมันไม่ได้หนาเข้าใจปะเนยมันบางมากฟางเป็นคนที่ไม่ชอบกินครีมกินเนยอะไรขนาดนั้นนะทุกคนแต่ถ้ามันเป็นแบบเนี้ยแล้วมันบางๆเนี้ยคือมันดีแล้วนี่ทุกคนจริงๆมันเป็นสองชั้นแต่ไอชั้นตรงกลางอะไส้เนยซึ่งเป็นชั้นเนยที่แบบว่าบางกว่ากระดาษ เอ สี่ ทุกคนคือแบบดีมากแล้วความเค็มของชีสนะทุกคนมันละมุนมากมันเข้ากับเค้กได้ดีมากๆเลยอ่ะแล้วแบบอุ้ยอร่อยอ่ะ อืมอร่อยจริง เค้กเหมือนฟองน้ำเลยนุ่มแบบ เกินคำบรรยายแล้วมันเบามันแบบไม่หนักเลยอ่ะเพราะว่าเนยอ่ะมันหนักนะแต่เนยเนี่ยคือไม่หนักเลย อืม อืม ไม่คิดเลยว่า เชดด้าชีสเนี่ย มันจะละมุนขนาดนี้ เมื่ออยู่ในขนมหวาน อืม อร่อยจริงทุกคน กินกับกาแฟตอนเช้านี่คือแบบดี เฮ้ยถูกใจจริงๆ ไม่ได้โม้ อร่อยจริง โอ้ยอร่อยจนเครียดเลยอ่ะ อย่าลืมไปซื้อทานนะทุกคน แนะนำเลยว่า มันดีจริง ไม่ดีไม่พูดหรอก บอกเลยนะคะ โอเค ทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วกดแชร์ฟังนะคะ ที่สำคัญทุกคน อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ฟังด้วยนะคะ เวลาฟังลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้พลาดแล้วก็วันนี้ประทับใจกับเค้กมากๆเลยทุกคน แต่ถ้าฟ้ามี ของกินในเซเว่นอะไรใหม่ๆ หรือยังไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายดูแล้วกันเนาะ ไปเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ จุ๊บ